หลังจากที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีได้นำร่องเปิดโครงการลดความแออัดโดยการไปรับยาที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2562 ไปแล้วนั้นขณะนี้ก็จะอยู่ในระยะแรกที่ผู้ป่วยกำลังเข้าร่วมโครงการโดยในเดือนธันวาคม 2562 ทางโรงพยาบาลวารินชำราบก็จะได้ดำเนินโครงการเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งโรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งผู้ป่วยที่จะเข้าร่วมโครงการจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยสามารถแจ้งความจำนงได้ที่ห้องตรวจระหว่างพบแพทย์และต้องเป็นผู้ป่วยสิทธิ์บัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือสิทธิ์บัตรทองเท่านั้นซึ่งโครงการนี้เป็นการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.โดยการให้บริการในเบื้องต้นมีจำนวน 4 โรคด้วยกันได้แก่โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหอบหืดและโรคจิตเวชและผู้ป่วยจะต้องมีอาการคงที่ไม่ปรับเปลี่ยนยาและมียาเดิมเหลือรับประทานประมาณ 1 สัปดาห์แต่มีข้อยกเว้นการให้บริการสำหรับผู้ป่วยที่มียาน้ำแช่เย็นยาเสพติดและวัตถุออกฤทธิ์ ทั้งนี้ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการจะต้องเข้าเกณฑ์คือเป็นร้านยาที่มีเภสัชกรอยู่ประจำตามช่วงเวลาที่ระบุโดยไม่ต่ำกว่า 8 ชั่วโมงต่อวันและให้โรงพยาบาลเข้าตรวจสอบคุณภาพการดำเนินการในระยะแรกได้ ในปัจจุบันมีร้านยาเข้าร่วมโครงการจำนวน 5 ร้านได้แก่ร้านชัยวิทย์เภสัชร้านสุดารัตน์เภสัชร้านเสน่ห์เภสัชร้านมิสเตอร์เภสัชทั้ง2สาขาได้แก่สาขาชยางกูลและสาขาอุบลตระการ โดยร้านยาที่เข้าร่วมโครงการจะมีสัญลักษณ์สติกเกอร์ร้านยาชุมชนอบอุ่นของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแสดงอยู่หน้าร้านผู้ป่วยสามารถเลือกไปรับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้านได้เลยโดยสามารถไปติดต่อรับยาภายหลังจากวันที่มาตรวจ 2-3 วัน
ก็จะสะดวกสำหรับคนไข้ก็อันหนึงก็คือเหมือนกับที่เราทราบว่าสมมุติคนไข้ได้รับการตรวจจากหมอปุ๊บแทนที่ว่าจะต้องอยู่รอเพื่อรับยาในโรงพยาบาลเนี่ยเนื่องจากคนไข้เยอะบางทีคนไข้ไปรับยาก็จะแค่ไปรับยามาอาจจะไม่มีเวลาซักถามว่ายาตัวนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้หรือว่าแม้กระทั่งบางทีคนไข้รับยานี่จะเป็นยาเดิมบางตัว อาการข้างเคียงบางอย่างสมมุติว่ากินยาความดันอาจจะมีอาการไอนะแต่คนไข้ก็ไม่สามารถจะสื่อสารกับทางโรงพยาบาลได้บางทีถ้ามารับกับเราบางทีเขาอาจจะเล่าให้เราฟังว่าเขาทานยาตัวนี้อาจจะมีอาการไอจะได้ส่งต่อกลับไปว่าคนไข้ควรจะต้องเปลี่ยนยาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เหมือนกับมีการได้สื่อสารกันมากขึ้นแล้วคนไข้กล้าที่จะพูดมากขึ้น
ครับ ใช่ ใช่ใช่ก็จะถามนอกเรื่องที่ว่าเขาไม่ได้เป็นโรคนี้เขาก็กล้าถามโรคอื่นมาด้วย
โดยข้อดีอีกอย่างที่เภสัชกรของร้านยาที่เข้าร่วมโครงการเล่าให้ทางทีมข่าวเราฟัง คือด้วยความที่ร้านยาอยู่ใกล้ชิดกับชุมชน คนป่วยสามารถเข้าถึงได้ง่าย สามารถพูดคุยได้อย่างไม่ต้องรีบร้อน และบางครั้งถ้าคนป่วยถือถุงกับข้าวเข้ามาในร้าน เภสัชกรก็จะสามารถแนะนำและสอบถามถึงอาหารการกิน ที่อาจมีผลกระทบต่อโรคที่ผู้ป่วยเป็นได้อีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เภสัชกรจะช่วยประเมินความร่วมมือในการใช้ยาของผู้ป่วย เช่นวัดความดัน หรือประเมินระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยในกลุ่มเบาหวาน ประเมินหลอดลมของผู้ป่วยโรคหอบหืด หรือหากพบว่าผู้ป่วยมีความเสี่ยง ให้ส่งตัวมาโรงพยาบาลพร้อมกับรายงานข้อมูลการเข้ารับยาของผู้ป่วยตามระบบของโรงพยาบาล ทีมข่าว NBT อุบลราชธานี รายงาน